ทุกคนเดี๋ยวนี้คาเฟ่ในหลืบในซอยมีเยอะแยะเลยนะ ก็ด้านด้นเสาะหานะ เพื่อจะพาครอบครัวไปพักผ่อนในวันหยุด จนมาเจอร้านนี้ SUAN GUU THE CAFE อยู่ที่อำเภอบางกร่าง นนทบุรีนี่เอง เขาเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่ม มีทั้งอาหารและเครื่องดื่ม เขาเป็นร้านเดียวกับกูโรตีชาชักนะ ร้านก็จะเป็นแนวธรรมชาติ มีคูน้ำ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะ วันที่เพิ่งมาก็จะฝนตกปล่อยๆ มันก็จะเฉอะแฉะหน่อยนะ พื้นที่เขาค่อนข้างกว้าง ก็เลยมีที่เลือกนั่งเยอะ มุมสวยๆเยอะแยะเลย ผึ้งแปะเบอร์โทรไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถโทรไปสำรองที่นั่งได้นะ พาหลานเดินเล่นไปเรื่อยๆ ธรรมชาติมาก หลานชอบมากเลย ที่นั่งที่เพิ่งได้ก็จะอยู่ริมบ่อปลาเลย บรรยากาศดีมาก เมนูไข่ข้นกุ้ง อันนี้สั่งมาให้น้องทำกิน น้องทำชอบ สปาเกตตี้เส้นดำก็ดูดีนะ อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลรวม แล้วก็โรตีแกงเขียวหวาน อันนี้จัดว่าเด็ดเลย เกี๊ยวไส้ครีมชีส จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ อร่อยนะ มาร้านนี้ถ้าขาดโรตีก็คงเป็นไปไม่ได้ นี่โรตีกล้วยราดช็อกโกแลต วันหยุดนี้ครอบครัวมีความสุขมากๆ ใครไม่รู้จะไปที่ไหนลองมาที่นี่นะ SUAN GUU THE CAFE อำเภอบางกร่าง จังหวัดนนทบุรี